สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็คิดว่ากลางวันจะกินอะไรดีแต่ละวันถ้าอยู่บ้านก็ต้องคิดว่าเออวันนี้จะสั่งอะไรมากินดีป๊าก็บอกเออวันนี้กินข้าวหมูแดงหมูกรอบไหมอะไรเงี้ยโอเคเราก็เลยแบบ search search ดูว่าร้านไหนอร่อยเขาแนะนำร้านไหนก็เลยสั่งมา <laughs> ทั้งหมดห้าร้าน
ทำไมต้องใส่เยอะขนาดนี้คะ
ฮะ
ไม่จะมาเปรียบเทียบดู
เราจะมาเปรียบเทียบคือจริงๆแล้วเราก็อ่านให้ป๊าฟังไงว่าเออป๊าเขามีแนะนำร้านดืดๆๆๆนี่นะป๊าบอกเออเอาสั่งมาทำคอนเทนต์เลยดีกว่าว่าแบบเออเปรียบเทียบห้าร้านดังจริงๆแล้วอ่ะมันมีร้านดังมากกว่านี้แต่บางร้านวันนี้ปิดบางร้านอยู่ไกลมากแบบอย่างเช่นร้านสุนีที่ตลาดพลูอ่ะที่วันนั้นเราป๊าชอบป๊าที่เราไปรีวิวที่ตลาดพลูกันสองคนใช่ไหมแล้วเราก็แบบเออไปแวะกินปรากฏว่าอร่อยมากแต่ว่าค่าส่งสองร้อยกว่าบาทไม่ไหวเราก็เลยสั่งร้านที่มันแบบเอออยู่ใน
โอ้อันนั้นปลาชอบมาก
ใกล้ๆไม่ไกลจากบ้านเรานักหรือใกล้บ้านเพื่อที่ว่าค่าส่งไม่แพงมากเพราะนี่ก็โดนค่าส่งไปเยอะแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ฟังได้สุนีอ่าขึ้นรูปให้ดูด้วยปิ้ง
คือรู้ว่า
แล้วก็เดี๋ยวเปรียบเทียบรสชาติของสุนีก่อนเลยนะ
ป๊าจำได้ใช่ไหม
ของสุนีปลาชอบมากเพราะว่ามันจะเบาๆกินง่ายๆ
อะไรเบาอ่ะหมู
เรียบๆคือข้าวตัวข้าวข้าวคงข้าวไม่ใช่ข้าวหอมมะลิเป็นข้าวที่แบบว่าข้าวเบาๆเออแล้วก็
ข้าวเหรอ ข้าวหอมเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ทุกอย่างมันก็ดูธรรมดาแต่ว่ามันอร่อยนะ
อืม
บอกอืม แต่เป็นรสชาติที่แบบว่าธรรมดาธรรมดาแต่อร่อย
อ่ะ จะอร่อยอ่ะวันนี้ก็คืออันนี้เห็นแล้วก็รู้เพราะว่าเรากินบ่อยมากคือร้านในไซร้านในข้าวหมูแดงหมูกรอบในไซเนี่ยเขาจะอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใกล้ๆแยกประชานุกูลน่ะถนนประชาชื่นแล้วมันอยู่ใกล้บ้านเรามากทั้งบ้านเก่าบ้านใหม่เรากินมาตั้งแต่อยู่บ้านเก่าละก็
สามารถเดินไปได้เลย
อ่ะไม่เดินไม่ได้ไกลหลายซอยอยู่ก็คือแต่ว่าใกล้มากเมื่อกี้สั่งก็คือมาก่อนร้านอื่นคือยังสั่งไม่ไม่ไปถึงร้านที่ห้าเลยอันนี้มาส่งแล้วอ่ะคือใกล้บ้านเรามากค่าส่งฟรีเพราะว่าอยู่ใกล้แล้วก็
เอาลักษณะกายภาพก่อนแล้วกันนะหมูกรอบร้านเนี้ยคือเอกลักษณ์ของเขาป้าเห็นก็จะจำได้เลยคือ
อ่า เมื่อกี้ป๊าบอกว่าอันนี้ในไซใช่ไหมตอนที่แม่ยังไม่ได้เขียนป้าย
ใช่ หมูกรอบเขาอะหน้าตาจะไม่ค่อยเป็นชิ้นสวยแบบนี้เห็นป่ะมันจะ
มันจะแบบร่วนๆแตกๆออกมาอ่า
เอ่อแตกๆแหลกๆมันจะมีความมันเยอะนะจริงๆกินไปก็จะมีเลี่ยนเหมือนกันนะแต่ว่าหนังอะเขากรอบมากกรอบแบบกรอบเวอร์มากแล้วก็ปกติเราซื้อมาจะซื้อมาเป็นแบบกับอืม
อืม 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 อ่า ซื้อเป็นกับ ซื้อเป็นกับแล้วก็จะเอาเอา เอาข้าวต่างหากแล้วก็กินอะไรอย่างนี้อ่ะน้องพิมพ์ไม่ชอบกินเราเคยไปนั่งกินที่ร้านแล้วของในไซมันจะมีเด็ดอยู่อีกอย่างก็คือพวกซุปอะ
อืม แล้วก็ อืม
แต่ถ้าสั่งสายหน่อยอย่างตอนนี้เราสั่งไปตอนสิบเอ็ดโมงไม่มีแล้วนะหมดคือต้องไปซื้อตั้งแต่แปดโมงเช้าว่าพวกซุปแบบซุปเขาอร่อย
แต่หมูแดงเขาอะปั๊มไม่เคยกินแบบคุณแม่เนี่ยหมูแดง
ส่วนใหญ่กินแต่หมูกรอบไง
ใช่
อืม
หมูแดงเขาไม่แดงเลยอ่ะ
ไม่แน่ใจเออมันจะใช่หมูแดงไม่แดงมีหลายร้านที่หมูแดงไม่แดงเออหลายร้านก็หมูแดงแดง
เนี่ย เหรอ
<laughs> อ่ะ
อ่าดูน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มเป็นไงฮะ
น้ำจิ้มก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นแบบว่าดู ก็ก็ข้นๆอ่ะแต่ว่าเหมือนไม่มีไม่ได้มี texture อะไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูน้ำจิ้มห้าร้านนะน้ำจิ้มไม่เหมือนกันสักร้านเลยอ่ะอันนี้ก็จะดูดูเนียนๆหน่อย
ไม่มีกุนเชียงคะ
ใช่คือตอนที่กดสั่งอ่ะมันไม่มีกุนเชียงกับไข่เราเดาว่ามันอาจจะหมดหรือเปล่าแต่ตอนไปกินที่ร้านก็มีนะใช่ไหม
แต่เคยกินใช่ไหม อืม
เออก็เลยแบบมันกดสั่งไม่ได้อ่ะต่อมา
จริงๆข้าวข้าวหมูหมูกรอบในไซเคยจะพาไปกินนะแต่ว่ามันมันจอดรถยากอืม
จอดรถยากใช่เพราะว่ามันต้องจอดริมถนนแล้วมันต้องเป็นมีเป็นเวลาแล้วอีกอย่างคนแน่นมากแล้วก็เออต้องไปแต่เช้าหน่อยเพราะว่ามันจะมีซุปอยากอยากแบบให้โชว์ซุปด้วยอะไรเงี้ย
สั่งเอาสอร่อยกับสะดวกกว่าอ่ะอ่ะที่สองแล้วอะไรฮะ
สั่งเอาแล้วกันเออใกล้บ้าน อันนี้ร้านอะไรคะอ่านอ่าน
สีมรกตนะ
สีมรกตคือร้านเนี้ยเราได้ยินชื่อมานานแล้วแบบเพื่อนในเฟซอะไรเงี้ยก็ไปกินกันแล้วก็เวลาที่แบบ
ไม่เคยกิน
search อ่ะก็จะขึ้นมาเลยว่าสีข้าวข้าวหมูแดงหมูกรอบสีมรกตอร่อยก็คือ
ที่เห็นก็คือมีความแห้งนะ
มีความแห้งๆหมูหมูแดงเป็นสีแดงนะคะมีกุนเชียงแล้วก็หมูกรอบก็ดูเนื้อเยอะไม่ค่อยมันเออเออดูไม่ค่อยกรอบนะแล้วก็มีไข่ต้มอันนี้ก็คือเราทุกร้านอ่ะเราจะสั่งเป็นหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงไข่ต้มอ่า
ดูไม่ค่อยกรอบ อืม แล้วก็น้ำออกสีเข้ม
น้ำก็จะเข้มแต่แล้วก็ดูมี texture ข้างในเหมือนมีมีอะไรอ่ะอยู่ข้างในอ่ะ
มีงามีเครื่อง
มีเออมีเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมีเนื้ออยู่ด้วยในน้ำนะอันนี้เป็นข้าวหมูอันนี้น่ากินอันนี้ธานีก็คือแม่เคยได้ยินชื่อมานานแล้วว่าข้าวหมูแดงหมูกรอบธานีอร่อยมันจะ
ธานี
เออก็น่ากินจริงนะเดี๋ยวดูดิ
เอาไข่ออกมาได้ไหม
เอาไข่ออกมาไข่มันไปแปะอยู่นะคะ
เอออันเนี้ยหมูกรอบหน้าตาดีนะคือ
ขอโทษ หมูกรอบดูหน้าตาดีมาก
มีความกรอบแล้วก็หมูแดงก็ดูไม่ไม่แข็งดูนุ่มดี
ใช่แต่ แต่ทั้งทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกว่านี่คือสั่งมาไว้ที่บ้านเนาะมันก็จะไม่ดูกรอบฉ่าหรืออะไรเหมือนที่ร้านอะ
อืม แต่น้ำราดนี่คือสีแดงแป๊ดเลย
น้ำราดจะเป็นสีแดงเลยสีจะแดงกว่าคือ texture เนี่ยคล้ายๆร้านอันนี้อะไรนะลืมเลยเนี่ยอ่านสิ
สีมรกต
สีมรกตแต่ว่า ของเขาจะแดงกว่าเห็นไหมมันมีเหมือนมีข้างในอะไรเหมือนกันอะแต่ว่ามันจะแดงกว่า
อืม ไข่ต้มก็น่ากินนะ
ไข่ต้มน่ากินเป็นยางมะตูมแล้วก็อันนี้มีต้นหอมมาให้แต่เราไม่กินนะอันนี้ยังไม่ได้ผ่าดูเลยไข่ต้มเขาเป็นยังไงผ่าเลยไหม
มีต้นหอม
อ่านี่ก็ไข่ยางมะตูมมาป๊าน่ากินอยู่แต่ไข่เขาจะสีส้มๆอันนี้ไข่มันเป็นสีขาวอุ้ย
อืม อะอะไรครับ
อ๋องง
อะไรคุณแม่
ร้านเนี้ยทำไมมีไข่สองอย่างอ๋อคือไข่ของร้านนี้แล้วคือ
ฮะแม่
เราฝากไว้ตอนเทไงตอนเท
อ๋อ
ขอโทษงงว่าทำไมร้านนี้มีไข่สองอัน
มาร้านนี้เลยไหมไข่ดำคืออะไรครับเสียเหล่าอะไร
อ่ะร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ เสียเหล่ายี่ห้ออยู่ที่เยาวราชร้านเนี้ย
เสียเหล่ายี่ห้อเหรอ
ใช่เขาชื่อนี้เสียเหล่ายี่ห้อแล้วแบบ
โดดเด่นด้วยไข่ดำ
อัน โดดเด่นด้วยไข่ดำเดี๋ยวขอผ่าดูก่อนนะคะไข่ดำเป็นยังไงไข่ดำดูตึงมาก อ่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะไข่ดำอันนี้อันนี้ไม่มีไข่ไข่ส้มไข่ขาวไข่ดำ
เอ๋
นี่หมูกรอบก็ดูน่ากินนะกุนเชียงอันนี้หมูแดงเขา
หมูแดงดูไม่ธรรมดา
หมูแดงดูแบบสีเข้มอ่ะเออ
อันนี้น่าโดดเด่นด้วยหมูแดงแต่เดาเอาว่ารสชาติหมูแดงน่าจะอร่อย
ไม่ไม่แน่ใจเดาเอา แล้วไข่ดำนี่คือยังไงต้มกับสมุนไพรหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
อ่าก็คืออันนี้ก็จะมีแตงกวามาให้ อ่าส่วนร้านนี้นะคะคือร้าน
นายจิว
ชื่อ นายจิวหมูแดงหมูกรอบเขาบอกว่าอยู่ตรงโรงแรมมารวยการ์เด้นแถวแถววิภาวดีอ่ะซึ่งซึ่งบางคนก็เรียกว่าข้าวหมูแดงหมูกรอบมารวยเพราะมันอยู่ใกล้ๆโรงแรมมารวยอันนี้ก็คือหมูแดงเป็นแดงนะหมูกรอบน่ากินแล้วว่าหมูกรอบร้านนี้น่ากินเราชอบ
หมูแดง แต่หมูแดงแปลว่าหน้าตาปกติแบบเนี้ยมันจะแข็งแข็งแห้งๆไม่ไม่อร่อยเหมือนร้านนู้นแต่หมูกรอบดูดี
ใช่ เออแต่หมูกรอบดูน่ากิน ใช่แล้วก็มีไข่ไข่ต้มอันนี้จะเป็นสีขาวมีมาให้สองซี่มีต้นหอมมีแตงกวาแล้วก็มีพริกด้วย <laughs> อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มจะเป็นสีเดียวกับของร้าน ธานีนะแต่ว่ามันอันนี้จะไม่เนื้อข้างในมันน้อยกว่าเห็นไหมแตกต่างกันนิดนึงคือทั้งสามร้านอะน้ำไม่เหมือนกันร้านร้านนี้เยาวราชน้ำก็เป็นสีดำๆนะ
อืม
เอ้ยน้ำจะคล้ายๆกับสีมรกตปะ
เออ
เออคล้ายแต่ว่าแต่แต่ละอันไม่เหมือนจะงงตายไหมเนี่ยราดไปเลยไหม
อ่ะชิมชิมเลยไหม อืม
เราควรจะราดไปเลยปะ
อืม
อืมโอเคราดนะ อ่า ราดนะคะน้ำจิ้ม แต่ส่วนใหญ่น้ำจิ้มจะให้มาเยอะเกินเหตุป่ะเราแค่นี้ก่อนไหมเดี๋ยวจะแฉะเกินฮะ
ได้อืม
อืมโอเคตายแล้วเลอะหมดเลย <laughs> ช่วยด้วยเอาทิชชู่ลองนะคะเอาทิชชู่เช็ดก่อนอ่ะอ่ะต่อไป อันนี้ อันนี้อะไรนะคะพูดชื่อด้วยค่ะป๊าป๊าแม่ลืม
สีมรกต แม่อยากกินอะไรที่สุดคะ
สีมรกตแล้วก็นายจิว
แปลว่าธานีอ่ะดูดิ
ธานีก็ดูดีเออธานีดูดี ไม่รู้ว่าก็อยากกินทุกอันในไซเคยกินบ่อยแล้วเลยรู้ว่าเป็นยังไง
เนี่ย น้ำราดแดงแบบเนี้ยดู
แดงมากเลยอ่ะ
ดูมีอะไร
ดูมีอะไรใช่ไหมเอ้ยเราจำได้ว่าร้านซุนีที่ปาชอบกินนะน้ำราดเป็นสีแดงแดงป่ะ ฮะ
เออใช่ใช่
ใช่ป่ะ ชื่ออะไรนะ
เสียเหล่ายี่ห้อ
เอออ่าอุ้ย ความเข้มข้นแตกต่างจากร้านธานีนะไม่เหมือนกันจ้ะ
อืม
อันนี้ไม่มีแตงกวาใช่
ธานี อ๋อ
ร้านนี้ไม่มีแตงกวา
จริงๆข้าวหมูแดงต้องกินกับแตงกวาเนาะ
ใช่
แม่ต้องใช้ช้อนกลางไหมอ่ะ
ชิม <laughs> อยู่ในบ้านกินกันสองคนไม่ต้องหรอก
มีน้องเมนว่าควรใช้ช้อนกลางด้วย
ไม่เป็นไรอันนี้เป็นสามีภรรยากันแล้วแบบอยู่บ้านให้กินน้ำแก้วเดียวกันตลอด
อืม
ไม่ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ามีคนอื่นเราก็จะใช้แบบบางทีไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่เพื่อนสนิทบ้างบางทีก็ไม่ใช้นะเออโอเคแต่ช่วงเนี้ยโควิดควรใช้ใช่ป่ะอืมอ่ะโอเคเอาอะไรไหนก่อน
ในทรายกันเลยคุ้นเคย
ในใส่ก่อนเลยคุณเคย
บรรยายรสชาติด้วยครับเป็นไง
นี่นะคะจะเป็นเดี๋ยวแม่จะกินให้คำเดียวกันมีทั้งหมูกรอบและหมูแดง
นะ หมูกรอบหมูแดงคำเดียวกันเนี่ย
นี่ไง
ได้เหรอ
ได้ เอาชิ้นเล็กๆอ่ะ ร่วง อืม
รสชาติคุ้นเคย
ก็เป็นรสชาติที่คุ้นเคยนะคะ
อืม
ก็ หมูกรอบเขาเนี่ยส่วนมากเวลากินอ่ะแม่จะตัดกินแต่หัวหัวตรงมันๆไม่ค่อยกินอ่ะมันมันเยอะ
อืมควีนหล่น
อืมแต่ว่าตรงหัวที่กรอบก็คืออร่อยหอม เค็มกำลังพอดีรสชาติกำลังพอดีแล้วก็ น้ำราดก็อร่อย น้ำราดมันยังไงนะนัวๆแหละมันก็อร่อยอ่ะ
น้ำราดหอมอร่อยมากร้านเนี้ย
หอมอร่อยอ่ะคือเห็นเหมือนมันเนียนๆไม่มีเครื่องอะไรข้างในมากแต่หอมอร่อย แล้วหมูกรอบเนี่ยเราจะกินตรงหัวกับตรงท้ายไหมตรงกลางมันมันเราจะตัดทิ้ง
อืมก็คือหมูกรอบเนี่ยมันเยอะ กรอบฟู
อืม
หนังกรอบมาก
หนังกรอบมาก
อืม
อืม
น้ำราดเนี่ยรสชาติแบบว่าอร่อยมากหอม
วันนี้ไม่ได้กินข้าวกินอะไรแล้วก็จะมีแตงกวามาให้นะคะ
ไม่ได้หวานนำเหมือนข้าวหมูแดงบางร้าน
อืมไม่หวานนำออกจะเข้มๆหวานหวานพอดีพอดีใช่ไหม
อืมกินหมูแดงบ้าง
อืม อ่ะกินหมูแดงอ่ะ กินหมูแดงนะคะกินหมูแดงล้วน
ไม่เคยกินหมูแดงเขาเลยอ่ะ
ปกติสั่งนะสั่งแต่หมูกรอบ
หมูแดง เนี่ยหมูแดงที่ไม่แดงนะอืม
อืม หมูแดงก็เฉยๆนะแข็งๆ
หมูแดงมันค่อนข้างจะแข็ง
เพราะหมูแดงอ่ะเราว่าหมูแดงตามร้านหมูกรอบอ่ะมันจะแข็งๆเราก็เลยไม่ค่อยชอบ
จืด อืม
อืมนี่อันนี้หืมได้หนังหมูกรอบมา
เนี่ยเนี่ย
แบบเนี้ย
หนังกรอบก็คือหนังกรอบกรอบแบบนี้เลย
ถ้าได้อันนี้มาด้วยในจานจะแบบดีใจมาก อืม <laughs> กินจะหมดจาน อืมกรอบมากอืมเสียงว่าอืม อร่อยมาก
คือเนี่ยปลาให้แบบว่าเก้าจุดห้า
เก้าจุดห้า
แต่ว่าซูนีปลาให้สิบเลยนะ
ใช่ เหรอ
ซูนีสิบเลยเทียบกับซูนี
โอ้โหจำไม่ได้เลยอ่ะ
ซูนีไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยธรรมดากลางๆแต่มันแบบรู้สึกว่าแบบกินแล้วแบบว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแบบมันกินง่ายๆข้าวหมูแดงแบบเบาๆอะไรเงี้ย
เป็นร้าน เรียบๆจานเล็กๆอร่อย เออมันเหมือนแบบข้าวหมูแดงที่อากงเราขายที่ราชบุรีเลย
อืมอ่ะอันนี้สีมรกตดีกว่ามา
อืม อ้าว สีมรกตอันนี้ก็ดังนะ แม่เลือกอันที่ ไม่ไม่มันมากแล้วก็ กินกับน้ำราดป้ากินเลย น้ำราดจะเหนียวกว่านะเห็นป่ะมีความเหนียวยืดกว่ากว่าร้านแรก อืม ก็อร่อยนะ น้ำราดมันจะหวานเข้มข้นแล้วก็ มีเครื่องเทศเยอะกว่า มีความเครื่องเทศเต็มเลย
อืม หมูกรอบชิ้นโตหมูเขาเรียกว่าหมูมันเป็นระเบียบกว่าเรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นไม่เหมือนในซายจะหั่นแล้วเละ
มันเป็นระเบียบว่ะ อืม อันนี้เดี๋ยวกินไข่ต้มด้วยนะไข่ต้มกุนเชียงด้วยนะต้องกินทุกอย่าง นะน้ำราดมันจะเครื่องเทศมากอ่ะแต่ว่าอร่อยนะ
ๆอืม น้ำราดนี่คือ โดดเด่นที่น้ำราดหมูกรอบปลาว่าธรรมดานะ
อืม น้ำราดแบบว่ามีอะไรอ่ะแบบว่า มีเครื่องเทศใช่ไหมมันมีอะไรอ่ะปลาวิเคราะห์เดี๋ยวแบบพวกกระเทียมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อืม
รากผักชีอะไร
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้
หมูกรอบสู้ในไซไม่ได้แต่ธรรมดา
เหรอ แต่น้ำราดเลิศอยู่
น้ำราดเนี่ยสูสีกันนะแบบว่าคนละแบบ
อืมเลิศคนละแบบเลยในไทยเขาจะกินง่ายกว่าเหมือนกับว่า นัวนัว รสโอเคแต่อันเนี้ยก็คืออร่อยนะแต่มันมีเครื่องเทศเยอะบางคนไม่ชอบเครื่องเทศอาจจะรู้สึกว่ามันแรงเปล่า
แต่ป้าก็ชิมหมูแดงหมูแดงที่เนี่ยหน้าตาดีเพราะว่าดูมัน
อืมนุ่มๆหมูแดงนุ่มมาก
นุ่ม ใช่เพราะเห็นจากลักษณะภายนอกก็รู้เลยว่านุ่ม
อืมหมูแดงนุ่มมาก หมูแดงอร่อยเลย หมูแดงนุ่ม
อืม
เดี๋ยวนะขอกลับย้อนกลับไปชิม <laughs> น้ำจิ้มอันนี้จริง
อืม หมูแดงนุ่มหมูแดงอร่อยเลย
อืม เราจะบอกว่าความเข้มข้นของน้ำจิ้มอ่ะของร้านนี้อะไรนะธานีไอ้สีมรกตอ่ะเขาเข้มข้นกว่ามีเครื่องเทศแบบว่ารสชาติจัดจ้านกว่าของพอกลับมากินในไทยในไทยจะจืดไปหน่อย
อืม เหรอ
ใช่เพราะว่าพอมากินจัดอันนี้จัดจ้านใช่ไหมแต่ว่าหมูกรอบอ่ะอันนี้เป็นไงนะลืมละ เฉยๆ
ธรรมดา
ธรรมดาแต่ว่าหมูแดงนุ่มมากใช่ป่ะ
อืม
หมูแดงมันมันนุ่มจังอ่ะปกติหมูแดงร้านข้าวหมูแดงมันชอบแข็งนะ
ไข่เป็นไงไข่
เราก็โอเค ลองมาปรุง
กุนเชียงธรรมดา
ธรรมดา ธรรมดา สรุปอันนี้โดดเด่นที่น้ำจิ้มและหมูแดงนิ่มมาก อร่อยมาก อืม
สองจานนี้ให้เลือกอ่ะ
กลับไปชิมกันได้ไหมอ่ะ ต้องรวมแบบหมูแดงด้วยอะไรด้วยทุกอย่างในจานใช่ป่ะ
อืม
อืม เราอาจจะเลือกในไฟนะ เพราะว่าเราชอบหมูเขามากกว่าหมูกรอบ
อืมนี่หมูกรอบแข็งเลย
หมูกรอบกับ อืมเราชอบหมูกรอบอันนี้มากกว่า ถึงแม้หมูแดงสีมรกตจะอร่อยก็ตาม อืม แต่น้ำจิ้มก็คือเราว่าอร่อยคนละแบบ สูสี
อืมปลาเลือกในไทย
อืมต้องทำอืมโอเค อ่ะถึงแม้ว่าในไซเราต้องตัดตรงกลางทิ้งแต่ว่าเราก็ยังชอบมากกว่าอ่ะต่อไปร้าน อะไรนะธานีอ่ะธานีนี่ก็ดังนะอืม
ธานี
ธานี
ดูจากน้ำราดเนี่ยน่าจะหวาน
น่าจะหวานใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่กุนเชียงเขาดูดีนะดูดิเหมือนแบบกุนเชียงเป็นแบบดูดีทอดเกรียมอ่ะ
หวานนำ อืม อ่ะชิมหมูกรอบก่อนคุณแม่
หมูกรอบอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเอาไอ้ผักนี้ออกก่อนได้ไหมอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้กินอ่ะ
หมูกรอบนี่ เป็นแบบนี้นะ มันไม่ค่อยเยอะ
มันไม่เยอะ
หนังดูกรอบ
เดี๋ยวขอคลุกน้ำก่อนนะคะ
กรอบจริงไหม
คลุกน้ำก่อน
น้ำสีแดง
น้ำแดง อืม ไม่ค่อยหวานเลยออกเค็ม อร่อยนะอืม นะ เหมือนหมูกรอบดีมากอ่ะ ช่วงหัวกรอบแบบตรงกลางเป็นนุ่มอ่ะ อร่อยนะ
น้ำราดเหมือนมีกะทิ
เฮ้ย จริงเหรอ
อืม
มีกะทิเหรอ
อืม
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าน้ำราดไม่ไม่ได้หวานนะแต่ก็อร่อยอ่ะเดี๋ยวบรรยายยังไงดีอ่ะ
น้ำราดเราเฉยๆนะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกปากมันมีความกะทิคุณแม่น้ำราดเนี่ยนะอืม
เหรอ
หมูก็หมูกรอบธรรมดานะ
มันก็อร่อย
เหรอ
เราชอบอันนี้มันมันเหมือนมันไม่ค่อยมัน
อืม
มันไม่ค่อยมันดี
ใช่มันไม่มัน
มันไม่มัน
แล้วก็กรอบ
หมูแดงเป็นไง
เดี๋ยวยังไม่กิน
กินกุนเชียงก่อน
กินหมูกรอบจริงก่อน แต่หมูกรอบปังชอบในไทยมากกว่านะ
เนาะ
อืมมัน
อืมชอบหมูกรอบอันนี้มาก
อันนี้เนื้อแน่นในไทยเนื้อมันจะเบาร่วนฟูอืม
รวนๆแต่มันมีส่วนมันเยอะไง
อืม
กุนเชียงก็ดีเดี๋ยวไข่เดี๋ยวจะเป็นผู้ชิมไข่ให้นะเพราะว่า
นะชิมหมูแดงให้
<laughs> น้ำหมูแดงเข้าไปด้วยแล้วกัน
แต่ตัวข้าวตัวนี้ข้าวมันจะเหนียวหนักไปหน่อย
อืมอืมข้าวปลาชอบข้าวแบบร่วนๆอย่างเงี้ยเหมือนในไทยฮะ
ใช่ อืมหมูแดง
อืมหมูแดงก็นุ่ม หมูแดงไม่แข็ง แต่แน่น
หมูแดงนุ่มอร่อย
นุ่มอร่อยแต่ว่า อันเนี้ย สีมรกตหมูแดงนุ่มกว่า นุ่มกว่าไหม
อืม
นุ่มกว่านิดนึงอืม
น้ำราดมีความ ถั่วถั่วคือปาไม่ค่อยชอบน้ำราด
ปาไม่ชอบหรออืม
อืม อ่ะระหว่างจานนี้กับในไฟ
แต่แบบ <laughs> ในใจ
ปาว่าในไฟ
แต่หมูกรอบอะชอบจานนี้มากกว่านะแต่แบบถ้าโดยรวมด้วยน้ำราดด้วย เราก็เลือกในไส้ไง
คือน้ำราดในไฟเขาจะกินแบบง่ายๆอ่ะมันจะเบาๆหอมๆกินง่ายๆ
อืม ไม่ค่อยมีเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้น้ำราดจะหนักๆมีถั่ว
หนักๆไปหน่อยอืมอืม
กะทิไม่แน่ใจแต่ว่า รสชาติมันจะหนักๆอืม
แต่ว่าแต่ว่าหมูแดงเขาดีกว่านะในไส้เขาเหนือหมูแดงเขาแข็งไปหน่อย
ข้าวก็หนัก แต่เราไม่เคยกินหมูแดงนะปกติ
เออปกติเราที่เราเทียบเราจะเทียบเน้นหมูกรอบเป็นหลัก
เชียง
นี่ถูกร้านไหมเนี่ยถูกนะ ถูกนะ <laughs> โอเค อืม
อืมกุนเชียงรสจัดจ้านมาก
คุณเชียงดีเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันอร่อยกันคนละแบบนะที่เลือกนี่คือเลือกด้วยความลำบากใจนะ เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่อยากจะเลือกเลย
แต่อร่อยทุกร้านเลยนะ
เมื่อทุกร้านนี่อร่อยมากแต่ว่า
สมคำล่ำลืออร่อยจริงแต่ว่าเรา
อืม
ปากบ้านเราอะชอบในไซ
เดี๋ยวนะ เราขออีกทีได้ป่ะป๊าแบบบางทีเราอาจจะเปลี่ยนใจ
เนาะ
อืม ถ้าต้องเลือกใช่ป่ะ
ไม่เป็นไรคุณแม่เดี๋ยวค่อยวกกลับมาก็ได้พอกินไปเรื่อยอาจจะเปลี่ยนใจ
อืม ไม่แน่ใจเพราะว่านี้ชอบหมูกรอบร้านนี้มากเลย
มามานี่ก่อนมาเสียเหล่ายี่ห้อ
อืม แล้วเราอีกทอดอันนี้อยู่หลังเวลาขออนุญาตลุกเพราะว่ามันเอาไข่ก่อนเลยนะอันนี้มันเป็นไข่ดำอะ
อืม
แปลกมาก มันจะกินยากไหมดูแล้วมันดูสมุนไพรไง อืม มันมีกลิ่นเครื่องเทศอ่ะเราไม่ชอบ
อืม
อืม
ไหน
มันมีกลิ่นเครื่องเทศ หมูกรอบอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ น้ำจิ้มดูเครื่องเทศมากเหมือนกันนะใช่ป่ะ
อืม
มีกลิ่นเครื่องเทศแรงมากเลยเนาะ
อืม
เหมือนพะโล้พะโล้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้หมูกรอบ <laughs> ลุกมานั่ง อืม ก็อร่อยนะ รู้ว่าน้ำจิ้มแบบดีนะน้ำราดอ่ะเหมือนกับ มันพอดีอ่ะ น้ำราดมันพอดีอ่ะ อันนี้ก็จะแบบรสแรงๆนิดนึงใช่ป่ะแต่อันนี้เหมือนพอดีนะ
อืม
แต่ว่าหมูกรอบมันไม่ค่อยกรอบ
เนาะ
หมูกรอบที่ร้านนี้ไม่ได้
หมูกรอบไม่ค่อยกรอบ
อืม
ขอดูนี่หน่อยหมูแดงเขาที่มันดูไม่ธรรมดา
อืมคุณเชียงอร่อย กุนเชียงอร่อยมาก กุนเชียงอร่อยมาก
เนาะ
อืม
อืมหมูแดงอร่อยมาก
จริงเหรอ
มันเป็นหมูแดงที่แบบว่าลมควันคุณแม่แต่แม่อาจจะไม่ชอบ
เออ จริงเหรอมันไม่เหมือนหมูแดงร้านข้าวหมูแดงเนาะ
อืมมันลมควัน
มันเป็นเหมือนหมูแดงภัตตาคารอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม หมูแดงอร่อยมาก
อืม
ไม่ชอบไหมลมควัน
ก็มันมีกลิ่นลมควันแต่ว่า เนื้อสัมผัสอ่ะคือไม่แข็งไม่เหนียวนะ
อืมดูมีคุณภาพดี
ดีเลย อืมอร่อย
นี่ลองกินกุนเชียงที่แม่บอกอร่อยใช่ไหม
กุนเชียงอร่อยมาก เนาะ
กุนเชียงอร่อยมาก
กุนเชียงอร่อยมาก
ดูมันมีความพิเศษมากกว่าในไซเนอะ
อืมอืมอืม <laughs> ใช่ในใจจะดูเรียบเรียบนิดนึง
เดี๋ยวกลับกินในไซได้ไหม
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมา
ขอกินทีเปรียบเทียบเลย ในไซน้ำราดหมดแล้วเหรอคุณแม่
ใช่หมดแล้ว
อืม
ให้มาแค่นี้ เป็นไง อันนี้ เราเราไม่ชอบไข่อย่างเดียวแหละนอกนั้นดีหมดกับหมูกรอบเออถ้าเอาหมูกรอบร้านนี้ไปใส่อันนี้จะเลิศมาก
อืม คือในไซอ่ะถ้ากินตนมันเยอะๆอ่ะมันเลี่ยนนะ
มันเลี่ยนกินไม่ได้ต้องเราปกติเราตัดหัวตัดตัดหัวกินตัดท้ายกินแล้วตรงกลางเราทิ้งไป
มันเลี่ยน เดี๋ยวนะร้านนี้เหมือน
กินได้หมด
แม่ไม่บอกราคาเลยร้านนี้น่าจะพรีเมียมกว่านะ
อ๋อ น่าจะอะไรนะพรีเมียมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกราคาให้นะคะอันนี้ราคาเนี่ยไม่ใช่ราคาที่ร้านเพราะว่าเป็นราคาที่
ดูพรีเมียมอ่ะแพงไหม
Grab เพราะว่าราคาที่ Grab อ่ะมันจะบางทีมันจะบวกนะใช่ไหม
อืม
อืมแต่ของในทรายวันนี้ไม่มีไข่กับกุนเชียงนะแปดสิบเก้าบาทอ่าแปดสิบเก้าบาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของอันเนี้ยเจ็ดสิบสองบาท
เหรอ
อืม เจ็ดสิบสองบาทถูกกว่า ถูกกว่ามีไก่กับกุนเชียงด้วย
หมูแดงเขาลมควันด้วยนะ
เอออันนี้เยาวราชไงนี่เจ็ดสิบสองบาทชื่อเสียเหล่ายี่ห้อใช่ไหม ข้าวหมูแดงไข่ดำถนนแปลงนาม ส่วนเฮ้ยทำไมอันนี้ถูกอ่ะ ส่วนอันนี้ธานีธานีใช่ไหมคะแปดสิบห้าบาท
อืม
ใกล้เคียงกันกับกับในสายสีมรกตสีมรกตอันนี้ เก้าสิบสามบาท
อืม
แปดสิบเก้า เก้าสิบสาม แปดสิบห้าแล้วอันนี้อันนี้เจ็ดสิบกว่าอันนี้อะไร
แล้วสุดท้าย ในจิวเท่าไหร่ครับ
ในจิวเดี๋ยวในจิวเราสั่งที่ไลน์แมนในจิวแปดสิบสี่บาทเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ในจิวเหรออืมเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมกัน
เอออันนี้แพงสุด เออร้อยสิบเก้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเออป้าให้อันนี้ชนะในไซตอนนี้นะ
อืมไอตอนเนี้ยคืออะไรนะชื่อสิเสียเหล่า
เสียเหล่ายี่ห้อคือ
เหล่ายี่ห้ออร่อย
หมูกรอบเนี่ยธรรมดาแต่ว่าถ้าเบื่อรวมความหมูแดงไปด้วยหมูแดงชนะเลิศกุนเชียงดีมาก
กุนเชียงดีมากน้ำราดดีมากเราเราชอบเราชอบน้ำราดอันนี้
น้ำราดก็กลางๆกลางๆก็เดี๋ยวนะ
เหรอ เพราะว่าเราว่ามันกำลังพอดีอ่ะเออ
มันแต่มันกินง่ายนะมันก็กินง่ายอืมมันไม่โดดเด่น
กินง่าย
มันไม่ได้แบบโดดโดดแบบหวานเจี๊ยบหรืออะไรเหมือนบางร้าน
แล้วว่าของของธานีอาจจะกินยากหน่อยเพราะว่าเหมือนมันเครื่องเทศเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันแบบอืม
อืมอันนี้อันดับหนึ่งอ่ะมาในจิวดีกว่ามา
อ่ะ ในจิวในจิวสุดท้ายแล้วนะคะในจิว มาหมูกรอบหมูกรอบก็ดูน่ากินนะดูดิเห็นป่ะ
อืม
ดูดิมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ใช่มีความเนี่ย texture texture แบบ
มีควา มเอ่อขอชิ้นเล็กๆได้ไหม
หมูกรอบดูดี
<laughs> ขอชิ้นเล็กๆก่อนน้ำราดอันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ
อืม
อืม ก็อร่อยนะ
อืมหมูกรอบดีมาก
อืมอืมเนี่ยคือตรง หมูกรอบดีตรงที่ข้างนอกข้างบนกรอบตรงกลางนุ่ม
กรอบมาก ไม่มัน
ดีมากอ่ะ อืมอืมอร่อยแล้วน้ำราดก็อร่อยนะ
แต่น้ำราดคล้ายๆกับร้านนู้นนะคุณแม่ที่มันสีแดงเหมือนกันนะที่มัน
ไม่แต่อัน ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ไม่เครื่องเทศเท่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ที่ป้าบอกเหมือนเหมือนมีกลิ่นกะทิอ่ะ ใช่ไหม คล้ายๆร้านนู้นเลยสีแดงเหมือนกัน
โอเคค่ะมัน
แต่ป้าว่าหมูกรอบชนะเลิศคุณแม่
มันแดงเหมือนกัน อืมแต่อันนี้หมูแดงแข็ง
หมูแดงหน้าตาแบบธรรมดามาก
แข็ง อืม เวลากินต้องกินแต่ข้าวหมูกรอบ หมูแดงจะแข็งป้าลองชิมดู
อืม
ไข่น่าจะธรรมดา
แข็งเลย แข็งแห้งจืดธรรมดา
แข็งชิมกุนเชียงสิ เออหมูแดงแข็ง เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะ
แต่น้ำราดปลาไม่ชอบ
ขอ ป้าไม่ชอบน้ำราดสีแดงไงเลยใช่ป่ะ
อืม หมูแต่หมูกรอบเสียดายหมูกรอบเขาดีมากเนี่ย
หมูหมูกรอบดีมากเสียดายกับอะไร
ไม่มัน กรอบแห้ง
ธรรมดา ก็อร่อย คือกุนเชียงก็อร่อยทุกร้านจากของเยาวราชคือโดดเด่นในความอร่อยว่าแบบหืมกุนเชียงอร่อยอย่างเงี้ย
อืม
อืมอันนี้ออกหวานเนาะน้ำจิ้ม หวานไหม
ก็หวาน
ของร้านนี้เหรอ คือหืมเสียดายมากเลยคือคืออยากได้หมูกรอบอยากเปลี่ยนหมูกรอบเป็นร้านนี้หรืออยากเปลี่ยนหมูกรอบเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านอกนอกนั้นนะองค์ประกอบโดยรวมอันนี้ดีไข่ไม่ไม่ไหวเอาไข่ธรรมดาไม่เอาไข่ดำได้ไหมมันมันเครื่องเทศไปสำหรับเราแต่สำหรับใครที่ชอบแบบเครื่องเทศแบบพะโล้พะโล้อาจจะชอบไง
อืม เดี๋ยวขอชิมอีกรอบดีกว่ามา
อืม ชิมอีกรอบ
หมูกรอบในไฟแพ้ในจิวเลย
เหรอ
อืม
เออแต่ในจิวอร่อยจริง อืม
แล้วก็กินไปกินมาในไซคือรสชาติมันไม่ลึกล้ำเท่าเสียไง
มันจะกินง่ายๆเบาๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รสชาติกลางๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แปลว่าเสียมันมีความลึกล้ำในรสชาตินะมันมีมิติอ่ะมันมีมิติใช่
เออมันมีความลึกล้ำได้นี่มิติ มันจะบอกว่าอะไรดี
ยิ่งเจอหมูแดงเขาเข้าไปนะ เสียดายที่หมูกรอบเดียวไม่ค่อยกรอบ
อืมเดี๋ยวมันมาไกล อันนี้เดี๋ยวจะกินร้านนี้ชิมอันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะปะ
อืม แนะนำเลยหมูแดงร้านเนี้ยเยี่ยมมาก
สีมรกต อืม
ธรรมดาใช่ไหม แต่หมูแดงคนนุ่มนะร้านเนี้ย
เออหมูแดงนุ่ม
หมูแดงนุ่ม
ไม่ชอบน้ำราด
อืม
มันที่เราบอกมันดูเครื่องเทศเครื่องเทศอ่ะ อันนี้หมูแดงก็อร่อยเนาะอ่ะหมูกรอบหายไปไหนหมดแล้วว่ากินหมดไปแล้ว
มัน น้อยไปหน่อย
<laughs> น้อยไปหน่อย หมดแล้วอ่ะ อืมหมูแดงอันนี้นุ่มกว่าอันนี้นะ
เหรอ
แต่เราไม่ชอบน้ำราดมันเออมันแบบ
เนี่ย
มันเหมือนมีกะทิจริงๆด้วยอ่ะอยู่อะไรไม่รู้อะ
คือหมูแดงเนี่ยมันคนละใช้ใช้คนละส่วนกับหมูที่แข็งๆไง เนี่ย
อันนี้มันนุ่มมากเลย
มีความมันมีความมันด้วยไงถ้าเผื่อหมูแห้งๆแบบเนี้ย มัน
เนื้อล้วน
มันจะเนื้อล้วนแน่นๆแข็ง
แน่นๆอันนี้อันนี้หมูอร่อย อ่ะการรีวิววันนี้นะคะมันจะ based on รสชาติรสปากของป๊ากับแม่เท่านั้นซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นต้องขออภัยด้วยเราก็รีวิวตามจริงที่เราคิดเห็นจริงๆนะซึ่งแต่ละร้านก็มีดีมีมีนู่นดีนี่ดีที่เราชอบแตกต่างกันไปใช่ไหมเราอยากจะสั่งมากินจริงๆก็ก็ลองดูอะไรเงี้ยเพราะว่าบางอย่างที่เราไม่ชอบอ่ะ บางคนอาจจะชอบก็ได้ใช่ไหมฉะนั้นก็อย่าดราม่านะคะ
ๆอืม รสชาติแบบลึกล้ำมาก
<laughs> ชื่อร้านอะไรอีกทีเสีย
เหล่ายี่ห้อ
แปลงนามเยาวราช อืม
ถ้าเผื่อแยกส่วนนะอันดับหนึ่งด้านหมูกรอบนะอ่าแปลว่าอันนี้จิว
อันนี้นายจิวนายจิวโรงแรมมารวย
คือ มีความกรอบไม่มัน
แล้วตรง ตรงข้างล่างนุ่มมากเนื้อง่ายอืม
เนื้อนุ่ม อืม แล้วเผื่อหมูแดงอันนี้ชนะเลิศแน่นอน
อันนี้
มันเป็นหมูแดงที่ลมควัน
อืม
แล้วกุนเชียงอันนี้ก็ชนะเลิศกุนเชียงใช่ไหม
กุนเชียงอันนี้ชนะเลิศแต่ว่าหมูแดงเราให้ร้านนี้ชนะเลิศนะใช่เพราะว่ามันเป็นลมควันที่ป้าป้ารู้ว่าแม่ไม่ชอบกลิ่นลมควัน
เอาจริงเหรอ บอกแล้วแม่ไม่ชอบลมควัน หมูแดงเนี่ยจะนุ่ม
ฉะนั้นหมูแดงอันเนี้ยนุ่มชอบมากของร้าน ชานีอ่ะใช่ป่ะ อ่ะต่อไปอะไรอีกน้ำราด
แล้วน้ำราดเนี่ย
น้ำราดอ่ะหนึ่งสองสามเราให้ร้านนี้ ปลาเครียด
น้ำราด ร้านลังเลนะนี่มันน้ำราดเดี๋ยวนะ
<laughs> ร้านนี้อร่อย
มันก็กลางๆนะ
คือมันเข้มเข้มมาจากในไซนิดนึงแต่ว่ามัน มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืมน้ำราดนี่อร่อย
เนาะน้ำราดอันนี้อร่อยสุดเยาวราชเนี่ย
ใช่ใช่มันคือมีความคล้ายกันก็คือรสชาติแบบนัวๆธรรมดากลางๆ
แต่ว่าเข้มข้นกว่า
อืมแต่เข้มข้นกว่า
อืมอืม
อ่าแล้วถ้าเทียบเทียบราคาด้วยอ่ะอันนี้ชนะเลิศเพราะนี้ถูกสุดใช่ไหม
ใช่ถูกที่สุด
ถูกสุดแล้วปลาชอบมาก
ถูกสุดหลักเออถูกสุดแล้วก็มีองค์ประกอบที่ชอบมากที่สุด
อืม
อืม
อ่ะหัวอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเนาะ ก็ต้องเยาวราช
อืมปลาให้อันดับหนึ่ง
อันนี้ ให้อันนี้ที่หนึ่งแต่ว่าแบบว่าค่าส่งแพงสุดเลยนะในบรรดาพวกนี้ถึงแม้ราคาถูกสุดแต่ค่าส่งแพงสุดเพราะมันอยู่ไกลสุดอยู่เยาวราชนอกนั้นเนี่ยมันจะอยู่แถวแถวนี้แถวแถวนี้หมด
ใครรู้ราคาหน้าร้านก็เม้นหน่อยเพราะว่าอันนี้มันอาจจะบวกมาไง
เออปกติใน Grab ใน ไลน์ แมน อะราคามันแพงกว่าที่หน้าร้านอยู่แล้วเพราะว่า เขาแบบมันต้องโดนหักเปอร์เซ็นต์เนาะใช่ป่ะอืม
อันนี้คือไปแฝงราค่าส่งในราคาป่ะร้านอื่นเลยแพงอันนี้ราคาอาหารเลยถูก
ไม่แน่ใจอ่ะเออไม่แน่ใจเพราะว่าอันเนี้ยค่าส่งอ่ะแพงเลยนอกนั้นค่าส่งแบบโอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้คือจริงๆแล้วร้านอื่นก็อร่อยนะในไซนี่คือมันก็เป็นร้านโปรดที่เรากินมาตั้งแต่โบราณมันนานนะโบราณโบราณตั้งแต่ก่อนน้องมิมเกิด
ประมาณนี้
แล้วก็ร้านนี้กับร้านนี้ก็อร่อยนะแต่วันเนี้ยคือมาเปรียบเทียบแล้วก็เอาความชอบแบบสมมติถ้าต้องเลือกไงแต่จริงๆแล้วถ้ากินก็คือกินได้ทุกร้านอะไรเงี้ยอร่อยเหมือนกันหมด
อ่ะแล้วเทียบกับซูนี จำไม่ได้นะ
จำจำซุนีไม่ได้อ่ะ
ซูนีรสชาติไม่ได้ลึกล้ำอะไรธรรมดาถ้ามาเปรียบเทียบกับพวกนี้อาจจะสู้ไม่ได้นะ
เอออาจจะแพ้อืม
เขาจำได้ว่าหมูกรอบก็ธรรมดาหมูแดงก็ธรรมดาแต่ว่ามัน
แต่มันกินง่ายๆอะไรเงี้ย
กินง่ายๆร้านหนึ่งที่แม่แนะนำนี่ใช่ไหมอยู่ข้างๆในไฟ
<laughs> ข้างในซ้ายชื่อเฮียเล็ก
ติดข้างๆคือติดกันเลยนะ
ติดกันเลยถ้าเกิดเดินผิดนิดนึงเข้าผิดอ่ะ
แต่อร่อยใช่ไหมแม่ชอบ
เออ แล้วว่าก็อร่อยนะแล้วว่าก็อร่อยนะคือมันมีอยู่บางมีอยู่คือปกติก็จะเป็นร้านในไซในไซแล้วมีเฮียเล็กอยู่ข้างๆใช่ป่ะ แต่ว่า
เขาผิดวันหนึ่งใช่ไหม
เออไม่ได้เข้าผิดแต่ว่าร้านในไซคนเยอะก็เลยลองชิมร้านเฮียเล็กแล้วมันดูน่ากินมันก็อร่อยนะก็ลากันไปก่อนกับข้าวหมูแดงหมูกรอบเดี๋ยว
อ๋อ
วันนี้ก็มื้อกลางวันมื้อเช้าจะรวบแล้วกิน ไปถึงเย็นเลยไหมเย็นเลยนะคะโอเคลากันก่อนบ๊ายบาย
อืม อันนี้อันนี้หมดจานแรกนะ
อันนี้หมดไปแล้ว